Going under. Oh.
โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ครับผมจะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า One Piece นั่นเอง ผมจะมารีวิวแบบคร่าวๆนะครับ แล้วค่อยสอนลงทีหลัง แต่เข้ามามันก็มืดอีกแล้ว โอเคก็ mod นี้ครับเป็นระบบ command นะครับเข้ามาครับไปเราพิมพ์ว่านี่ครับทับ help อ่ะ ทับ help นะครับ มันก็จะเป็นระบบ command ขึ้นมาครับนี่ครับ ทับ milk ครับทับ milk เราก็จะได้นมมาหนึ่งถังนะครับทับฮาคิครับเราจะได้ฮาคิมาฮาคิเกราะนะครับ แล้วก็ทับ add food เนี่ย จะได้ผลปีศาจมา แล้วก็ทับ lucky block ก็จะได้ lucky block และทับ game start เนี่ยผมยังไม่รู้นะครับ ครับเดี๋ยวขอนอนแป๊บนึง โอเค โอเคครับเรามา นี่ผมกดไว้แล้วนะครับโอเค เอาผลนี้แล้วกัน ผลอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงผลยามิยามิเหรอ ผลของหนวดดำนะครับผมโอเค เวลาจะกินเนี่ยเราต้องให้มันเหนื่อยก่อน ให้ไม่ใช่มันเหนื่อยสิให้มันหิว นะครับ เฮ้ยเจะ หิว หิวสิหิว ก็ อ๋อหิวแล้วครับพอกินเข้าไป นี่ครับ ท่าของหนวดดำ นี่ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยอะไร นี่แต่ว่า ข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นนี่ ลุงกับดักนะครับ อันนี้ด้วย มันไปเอาหัวใจเข้ามาได้ไงเนี่ย ท่านี้ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยดูนะ โอ้โห ตายเลยมีระบบ cooldown ด้วยเนี่ย cooldown สีม่วงอ่ะ เหมือนในคอมเลยอันนี้ก็เป็นลูกธนู นี่ครับ ก็ เข้าไป ท่านผู้ชมเข้าไป รีวิวอันนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนลงกันเลย เปิดคลิปซิ โอเค กลับมาแล้วนะ ให้ทุกท่านเนี่ยไปโหลด มอดมานะครับโหลดมอดมาแล้วใช่ไหมก็นี่เราต้องมี ES File Explorer นะครับกับ Block Launcher นะ ถ้าใครไม่มีผมจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะใต้คลิป นะครับพอโหลดมอดมาแล้วใช่ไหมครับก็กดที่ ES File Explorer เลย และกด ดาวน์โหลดมาจะอยู่ตรงไหนแล้วกดที่ดาวน์โหลด แล้วนี่ครับ mod นี่ตัวนี้ มอดตัวนี้เลย นะครับก็กดค้างไปปั๊บแล้วกดนี่ ที่ด้านล่างขวามือเนี่ย เพิ่มเติมเนี่ยจะเขียนเพิ่มเติม3จุดแล้วกดที่แตกไฟล์ไปที่แล้วกดตกลงไปเลยครับแล้วคุณจะได้ นี่มอดนี้มา นี่อันนี้มานะครับก็ เข้า บอลเลนเชอร์ไปอีก นะครับเข้า บอลเลนเชอร์ไป โอ้ยเป็นไรเนี่ย ช้าช้า ก็รอสักครู่นะครับผม เข้ามาที่ไหมครับก็กดที่รูปประแจเลย ด้านบนกดเข้าไป แล้วกดที่ texture pack อันแรกเลยครับอันแรก แล้วก็นึงขอลบก่อนโอเคก็กดที่รูปบวกข้างล่าง เนี่ย แล้วก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ อันนี้ไงไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวก็กดเข้าไปเนี่ยครับที่แฟ้มเนี่ยแฟ้มของเราเลย เฮ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวนะครับเข้าไป หาไฟล์ดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดมา นี่ครับนี่หาอันนี้ที่สีเขียวเนี่ยที่มันเขียนว่าอะไรอ่ะเนี่ย MINE บวก MINE อะไรนู่นอะไรเนี่ยครับก็กดเข้าไป มันก็จะหลุดออกมาหน้านี้แล้วกดเข้าใหม่ครับเป็นธรรมดาของ บล็อกเลนเชอร์ ครับก็จะหลุดมาอีกครับ ไม่ทำงานเห็นไหมครับ แล้วกดเข้าใหม่ กดเข้าใหม่ไปเลยครับผม โอเคนะครับ เมื่อกี้เราก็ลง texture pack ไปเลยใช่ไหมต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของ mod นั่นเองนะครับผม มาแล้วก็กดรูปประแจเหมือนเดิม นะครับ แล้วกดล่าง texture pack แล้วผมขอลบ แต่ว่าแล้วกดที่รูปบวกเนี่ยแล้วก็กดอันแรก แล้วก็หาไฟล์เราจะโหลดมา นี่ครับ ก็กดอันนี้เลยนี่อันนี้ เข้าไป แล้วก็ออก แล้วก็เข้าเกมไปเล่นได้นะครับตามปกติเลย แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็วันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ